โอ้ย ถ่ายวิดีโอตรงนี้ก็สวยดี
เออประเพณ
นี่มาถ่ายวิดีโอกันมะ นี่ทำไมไม่ถ่ายวิดีโอล่ะ
มันแดดร้อนไม่มีขี้เกียจถ่ายแล้ว
ถ้าหนูไม่ขี้เกียจถ้า
โอ้ยอันนี้ดอกสวยก็เดี๋ยวถ่ายนี่ ลูกปาล์มมั้ง
แค่หนูถ่ายวิดีโอให้พวก
เออเนี่ยอันเนี้ยน่าถ่าย เนี่ยดอกเหลืองๆเนี่ย
น่าถ่ายวิดีโอ
เดี๋ยวไม่มีไปดูก่อน
พี่นี่ถ่ายวิดีโอสิ
นี่ถ่ายธรรมดานี่แหละ
ไม่ได้ต้องถ่ายวิดีโอ
อื ม
ไม่ได้ต้องถ่ายวิดีโอ
จะเห็นไหมเนี่ย
เห็นต้องถ่ายวิดีโอ ถ่ายวิดีโอ
อืม
ต้องถ่ายวิดีโอ
อันนี้จะไหนต้นนี้ก่อน
โอเคต่อไปก็ถ่ายวิดีโอนะ
เออ ถ่ายไม่เป็นวิดีโอกดตรงไหนวะเนี่ย
ไม่ใช่เดี๋ยวข้าสอนให้ดู
อืม
ก่อน ก็ต้องกดปุ่มสีแดงไงเนี่ยตรงเนี้ย
อ๋อเอามา จะพูดอย่างจริง
กดปุ่มสีแดง
อืมถ่ายแล้วนะ
ก็ได้ถ่ายวิดีโอ
อ่าวิดีโอ เดี๋ยวไม่มีถ่ายเลย
เฮ้ย ปลาวุบวุบอยู่ เมื่อกี้ปลามันวุบวุบอยู่ ตัวใหญ่
ไหนอ่ะ
เมื่อกี้เห็นปลามัน วุบดู มันวุบวุบ
ไหนป่า
มันลุบลุบอยู่ มันรอให้มันพุ่งขึ้นมาแล้วก็มันลง
เออ ไปทางนู้นต่อ เร็วๆเดี๋ยวเปลืองแบต เดี๋ยวไปตรงนู้นตรงนู้นเออเดี๋ยวตาย
ตอนนี้เราก็
เออเราไม่ต้องถ่ายวิดีโออยู่
ดอกอันนี้สวยดี
อืม ดูมันก่อน
ตอนนี้เราก็ถึงศาลาแล้วโอ้ ขี้นกเต็มไปหมดเลย ถ่ายปลาที่จะดีนะ มาดูปลากันว่าจะเป็นไงถ้า คนชอบก็ต้องกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็ขอให้กำลังใจด้วยนะครับ โอ้ย กำลังดีอยู่
กดปิดละ
กดปิดทำไมอ่ะ
แล้วจะดูมั่งไง
มันไม่ใช่ปลาแล้ว
ไปดูซิสวยไหม
ก็จะ
ไหนวิดีโอ ตั้งแต่ตรงไหนแล้วเนี่ย
ต้อง ไม่ใช่ อันนี้ที่แค่เราถ่ายไว้
เหรอ
อันนี้ที่พี่นีถ่ายไว้ อันนี้ที่พี่นีถ่ายวิดีโอ
ไหนรู้หลบก่อนไม่มีจะดูซิสวยป่ะ
ไปดูกันมาดูของ
เดี๋ยวซิไม่มีจะดู
พี่นีกัน
เดี๋ยวไม่มีไปถ่ายดอกต้นช้าง อืม
ก็สวยดี
อืม ไปนั่งดูวิดีโอไป
โอเค ไม่งั้นขอลาตัวไปก่อนแล้วกัน บ๊ายบาย